ไปสิ ไปบ้านเองสิวะ เอ้ย ฟังไหมเนี่ย กลับบ้านเองดิ เอา เอา ลีล่ำลีลา โอ้โห รู้เรื่องไหมเนี่ย ไอ้เหมียว ไอ้อ้วน กลับบ้านเองสิ จะมานอนกิ้งนอนเกียงนี่ทำไม อ่ะ เฉย เฉยครับเฉย นอนเฉยอีก เอ้ย เอ้ย อ่ะ เฉย หนี เออ ก็รู้อยู่กลัว เอาเอาเฉยเฉย กลับบ้าน ไป กลับบ้านเอง ชุชุชุ ไปไหม อ้วน ไปสิ เนี่ยยังจะมาเถียงอีก ไป ลีล่ำลีลา ดูดูดูมัน แล้ววันนี้จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย เอ้ย ให้กลับบ้าน โอ้โห เฉย อะ เฉย ดูนะครับ ลีล่ำลีลามาก <laughs> ไม่ยอมกลับบ้านกับช่องตัวเอง เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมนอน เปลี่ยนมุมนอนใหม่อีกละ เออ อ่ะ เอาเข้าไป ทำเป็นนะ ทำเป็น ทำเป็น อืม ดู ดู เอา ไม่กลับบ้านกับช่อง ชอบมาขุดขี้ใส่แปลงผักนะคะเนี่ย แต่เราก็ เอาอะไรกั้นไว้ไม่ให้มันเข้าไป มันเข้าไปอึไม่ได้ มันก็มานอนเล่น อยู่ข้างๆแปลงผัก ไล่ก็ไม่ไปด้วยนะ มีเถียงเราด้วย เฉย ดูนะ ดูหน้าตามัน เอ้ย รู้เรื่องไหมเนี่ย ทำเป็นหลับตาปิ้มอีก อ่ะ กลับบ้าน กลับบ้านเองดิ มึนค่ะมึน ไม่ไป นอนเฉย เฮ้ย ไม่ได้ให้หลับนะ ไอ้อ้วน ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ไป จะไปไหมเนี่ย เฉยครับ เฉย ดูสิ ดูลีล่ำลีลา ไป มานอนเฉยๆนะ ห้ามขี้ใส่แปลงผักนะ ไปละ ไปละ ตกใจ